เรื่อง เห็ดละโงก
อืม
ที่ว่า น้องเข้าปุ้นบ้านไร่ สวนธรรมนะครับ จะมาสาธิตการหยอดเชื้อ
ใช่อ๋อ
อ่าให้เห็ดละโงกที่อายุประมาณสองสามปีนะครับ ติดออก ออกออกออกเห็ดอะนะครับอันนี้เป็น
อืม
ยางนาทั้งหมดอันนี้ยางนาแถวยางนานะครับด้านนอกก็จะเป็น นั่นเป็นไม้สัก
อ๋อไม่สัก
ไม้สักก็พร้อมแล้วนะครับส่วนนี้
อืม
พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะสร้างบ้าน พร้อมที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ได้แล้ว พริกไทยเต็มครับ
ไม่ใช่โอ้ ออกดำๆแล้ว
ครับพริกไทยเต็ม บางคนก็ว่ามันสูงเอายากนะครับจริงๆเขาไปถึงดวงจันทร์แล้วนะครับ ไอ้แค่นี้มัน
<laughs>
ไม่ได้นั่นหรอก ดวงจันทร์ยังไปได้แค่ขึ้นไปเก็บ ไอ้พริกไทยมันไม่น่าจะเกินความสามารถนี่กำลังเตรียมดิน ในการขยาย
อืม
ไอ้ ผักกูดนะครับก็จะปลูกผักกูดมันก็จะเขียวตาเต็ม
อืม อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ยังนะ
ส่วนนี้ผมก็จะเตรียมพันธุ์ต้นไม้ตลอด
อืม
กำลัง ขยายอยู่ ตอนนี้กำลังชำพูกับพริกไทย
อืม
กำลังชำพู
โอ้
อาหาร เป็นอาหารด้วยเป็นผลไม้ด้วย
ขนุนขนุนขนุนครับ นี่ ต้นไม้นะครับที่ชำไว้จำหน่ายนะครับ
อ่า มียางนามะฮอกกานี
นี่
นะครับ ก็
ก็มีแต่คนผีบ้าแล้วเขาจะไปปลูก <laughs> คนดีๆเขานอนกลางวันนอนเว้นแล้วเขาไม่ได้มาทำหรอก นี่ครับต้นหมาก โอ้
อันนี้รับแสงคือกล้วย
กล้วยอืม
กล้วยแล้วก็พวกตะไคร้พวก
อืม
ขิงข่าตะไคร้ นี่ชำพู ไว้ ขาย
ทำเองบ่
ชำเองผมครับชำเอง
ทำเอง
ภูที่ปลูกในสวนเนี่ยตอนแรกก็เอามา เอามาแค่กระถางเดียวนั่นแหละ
อืม
ที่เหลือพอมันโตขึ้นผมก็ค่อยชำขยาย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 
อืม
มันก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะ
อืม
ซื้อมาครั้งแรกก็ห้าสิบบาทพอปลูกติดมันสวยหลังจากนั้นเราก็ขยายเอง กล้วยอยู่นี่มันก็มีประมาณสามสายสี่สายพันธุ์
อืม
มีหักมุกที่ต้นใหญ่เนี่ยหักมุก แล้วก็กล้วยตีนเตา กล้วยพระเทพ กล้วย น้ำว้า บ้านเรา เตี้ยสายพันธุ์เตี้ย
โอเคเลย ดูแล้วมีความสุขนี่ไงต้นทุเรียนอยู่ข้างๆสวนทุเรียนอยู่ข้างๆนะครับ
อ่าทุเรียนนี่สวนทุเรียนอยู่ข้างๆ ครับมาดูมาดูการการปลูกทุเรียนก็ได้นะครับ
อืมนี่ครับสวนทุเรียนอยู่ข้าง
มา ครับ ทุเรียน ของวังหิน
ๆอืม
ตรงนี้แล้วอยากทำตัวนี้ผมว่าจะทำตลาดทำเป็นตลาด อ่า ปลา
เออ
ตลาดปลา วังกระโดนตรงนี้ครับ
มันเขาหาปลาได้ทุกวันไหมล่ะ
ได้ทุกวันครับได้ทุกวัน
ถ้าได้ทุกวันนี่ก็
เขาหาปลาหาหอย
อ่า
หาไอ้ปลาไหล
อ่า
ได้ทุกวัน นี่ที่ผมบอกว่าผมอยากทำ เป็นอาคาร
อ่า
ไว้ รับการดูงานเป็นอาคารบรรยายแล้วก็
อ่า อ่า
มีพื้นที่ในการขายสินค้าด้วย
อืม
เราก็จะรับปลาที่ มีพี่น้องหาปลาจากลำห้วยค้าขึ้นมาตอนนี้ก็จะเป็นท่า
อืม
ปลา วังกระโดน
ดีดี
นะครับท่าปลาวังกระโดน สำคัญคือมันเดินทางสะดวกแล้วนะครับ
อืม
ตรงไปนี่ตรงไปตรงนี้ ก็จะถึงธกส
อืม
ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับถ้าเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นโรงพยาบาลวังหินแล้วก็ที่ว่าการอำเภอใกล้นิดเดียวครับพี่น้องบ่อแก้วพี่น้องดวนใหญ่บางส่วนที่เดินทางมาครับ
อืม
ใช้เส้นทางเส้นนี้สะดวกลาดยางต่อด้วยถนนคอนกรีตตลอดสาย
อืมเอาทำเลยให้มันมี
นี่ ก็ปลูกรอไว้คือออกแบบในสมองไปแล้วครับปลูกต้นไม้รอ
เออ
ว่าผมจะสร้างแต่ว่ามันต้องมีต้นไม้ให้ร่มด้วย
เออ
ครับผมก็รอต้นไม้ใหญ่เฉยๆ
เออ
รอต้นไม้พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมอกกานีไม่ว่าจะเป็นสักไม่ว่าจะเป็นยางนาโต ก็น่าจะประมาณสักสองปี
อืม
หลังจากนั้นผมก็จะเคลิ่ง ไอ้กล้วยกับพวกมะละกอพวกตะไคร้พวกนี้เคลิ่ง
อืม
ก็ ทำ
อืม
อาคารขึ้นมาเลย
มีแต่พวกมีแต่พวกบ้าจินตนาการใหญ่งานใหญ่แล้วมันก็เกิดตามจินตนาการ <laughs> เอ้าถ้าไม่จินตนาการมันไม่เกิดนะบางคนบอกว่าเราคิดพูดไปบ้าๆคิดเออถ้าไม่คิดไม่พูดแล้วมันจะทำบ่
ก็จะเย็น ใช่
<laughs> มันต้อง
แม้แต่กล้วยเราก็ต้องปลูกเป็นช่วงๆเราไม่ไม่ได้ปลูกพร้อมกันเทียทั้งหมด
เออ อืม
ถ้าดูจากตรงกลางมันจะต้นโตก่อนครับ
อ๋อพอพอมันโตมันก็เอาตัวก่อนอ๋อ
ถ้าโตได้กินลูก วายตอนนี้ก็ขึ้นมาได้กินลูก
อืมอ๋ออ๋อวิธีนะ
อ่าเป็นระดับเป็นระดับไม่ได้ไม่ไม่ได้พร้อมกัน
อืมอืม อืม ต้นทุเรียนครับทุเรียนทุเรียนวังหิน
อ่ามาดูทุเรียนสมบูรณ์ของเขา
อ่านี่ทุเรียนวังหินนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นทุเรียน